สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพของชั้นป.4 นะคะ ภาคเรียนนี้ภาคเรียนที่2นะคะ เราเจอกัน ในส่วนของวันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับงานเกษตรนะคะ งานเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับดอกไม้ ไม้ดอกไม้ประดับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ การ ปลูก ไม้ดอก การปลูกไม้ประดับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพื่อที่จะ ปรับปรุงให้บ้านหรือบริเวณบ้านที่เราอยู่นะคะ มีความสวยงามมากขึ้นอะไรอย่างนี้น่าอยู่นะคะ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่2หน้า51นะคะ เด็กๆดูในหนังสือหน้า51นะคะ แล้วก็หน้า52นะคะ ในหนังสือเรา เป็นสีเขียวมันจะขาดหาย เห็นหน้านี้ไหมคะ มันจะมีประเภทของไม้ดอกและไม้ประดับนะคะ ไม้ดอกก็จะเป็นพวกที่มันมีดอกสีสวยๆนะคะ บางต้นก็จะมีสีสันสดใส บางต้นก็จะมีกลิ่นหอม แต่พวกไม้ดอกนี้จะมีอายุที่สั้นใช่ไหมคะ ก็เป็นเพียงบางฤดูกาลนะคะ เท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกดาวเรือง ดอกดาวกระจายคุณนานตื่นสายดอกบานไม่รู้โรยนะคะ เด็กๆเห็นไหม อันนี้นะคะ ดอกดาวกระจายเห็นไหมคะ ลักษณะของเขาเขาก็จะมีให้เด็กๆได้ดูตามนะคะ ดอกเบญจมาศ ดอกบานชื่นก็จะออกเป็นสีชมพูหน่อย ดอกบานไม่รู้โรยสีม่วง หรือดอกพันปี ดอกพันปีนะคะ แล้วก็คุณนายตื่นสายนะคะ มีคุณนายตื่นสายด้วย มันก็จะมีนอกจากดอกไม้ที่มันมีอายุที่สั้นแล้วนะคะ ก็จะเป็นดอกไม้ที่ ประเภทที่แบบ มีต้นแล้วก็มีดอก เช่นดอกคูณ ดอกราชพฤกษ์อะไรอย่างนี้ ดอกคูณกับดอก ราชพฤกษ์ก็จะเป็นดอกลีลาวดี ดอกจำปีนะคะ ดอกเฟื่องฟ้า ดอกคูณหรือดอก ราชพฤกษ์อันเดียวกันนะคะ แล้วก็ดอกหางนกยูงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกประเภทดอกที่มันมีต้นยืนต้นที่แข็งแรงนะคะ เวลาถึงเวลาที่มันผลิบาน เช่นดอกคูณเนี่ย ดอกราชพฤกษ์เนี่ย มันจะบานเบ่งบานในช่วงไหนคะ ประมาณสงกรานต์นะคะ อันนี้เขาจะเป็นฤดูกาลของเขานะคะ ในช่วงตามฤดูกาล มาดูไม้ประดับกันบ้าง ไม้ประดับนะคะ เป็นพืชที่มีทั้งใบและก็ลำต้นที่สวยงามนะคะ เช่นต้นโกสน พลูด่าง อะไรเล็บคุดทุกวันนี้นะคะ พวกบอนสี พวก ว่าน เฟิร์น อะไรตะบองเพชร อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกวันนี้มีขายเยอะแยะ แล้วก็ผู้คนนิยมมากเลยนะคะ แถมยังเป็นไม้ที่มีราคาอีกด้วยนะคะ ถ้าใครมี ก็ สามารถทำเป็นแบบพวก หารายได้เสริมได้อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นพลูด่าง สาวน้อยปะแป้ง สับปะรดบอนสีนะคะ ช่วงนี้บอนสีก็จะเยอะๆนะคะ เพราะว่า เป็นสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงเลยนะคะในช่วงนี้นะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ คุณครูก็มีงานให้เด็กๆได้ทำ เด็กๆดูในหนังสือนะ หน้า 55 นะคะ มันมีภาพให้เราสังเกตนะคะ มันมีภาพให้เราสังเกตว่าเป็นไม้ดอกหรือไม้ประดับ เด็กๆพอจะสังเกตได้ไหม อันนี้ไม้อะไร ไม้ดอก ชื่อว่าอะไร แล้วก็ให้เด็กๆเติมลงไปในช่องให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็พวกไม้ประดับ ชื่อ ว่าอะไร เด็กๆก็เขียนลงไปให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นในข้อที่2นะคะ ข้างล่างตรงนี้นะคะ เขาก็ให้เด็กๆสังเกตไม้ดอกนะคะ ว่ามันมีชื่อว่าอะไร เด็กๆสังเกตแล้วก็ตอบคำถามให้ถูกต้อง มีอยู่ด้วยกัน ข้อที่3นี้ด้วย ตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ประดับนะคะ ในข้อที่3 เด็กๆก็สังเกตแล้วก็บอกชื่อมานะคะว่าเขามีชื่อเรียกว่าอย่างไร การบ้านของวันนี้ก็จะมีอะไรนะ ข้อ1 ข้อ2ใหญ่ ข้อ1ใหญ่ ข้อ2ใหญ่หน้า55 แล้วก็ ข้อ3ใหญ่นะคะ หน้า56 55ถึง56นะคะ 3ข้อใหญ่แค่นี้นะคะ จากนั้น ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มให้คุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะคะ สำหรับคาบนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคาบถัดไปสัปดาห์ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ